วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวผัดหมู เมนูเพลต้มยำไก่ ผักบุ้งผัดหมูบด ไอศกรีมกะทิสด โดยกัลยาณมิตร อาจารย์ศรีไพร สุปัญญาและครอบครัว เนื่องในวันบุญสลากภัตครั้งที่ ห้าสิบสาม ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายปาล์มบีช ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา กัลยาณมิตรมาลี กัลยาณมิตรโรบิน แดง และครอบครัว กัลยาณมิตรธนิตรา ถมทอง โรเบิร์ต ชาเลส แฮนเนส และครอบครัว กัลยาณมิตรอัครพักษ์ ตราน ตราน และครอบครัว ที่ได้ร่วมถวายขนมปังโกเบตหมูหยองน้ำสลัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น ไก่หยองน้ำสลัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้น รวม สองร้อยห้าสิบหก ชิ้น แด่พระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ เป็นเวลาสองวัน และขนมปังแผ่นฟาร์มเฮาส์ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของกัลยาณมิตรโรบิน แดง พลอากาศโทนายแพทย์พงเดช กัลยาณมิตรสุวพี พงสุวรรณและครอบครัว ที่ได้ร่วมถวายไข่ไก่ ผักผลไม้ และภัตตาหารเพื่อสุขภาพ กัลยาณมิตรพยอมรุ่งโรจน์ กัลยาณมิตรถวันรัตน์ พรศิลป์คณรัตน์ กัลยาณมิตรธารารัตน์รัศมี ที่ได้ร่วมบุญถวายผลไม้ ลองกอง เงาะ มังคุด รวม หกร้อย กิโลกรัม แด่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ